ยากยิ่งได้มาก มนุษย์เป็นสัตว์พิเศษที่ประเสริฐด้วยการฝึก สัตว์อื่นไม่ต้องฝึก ไม่ต้องเรียน ก็อยู่ได้ด้วยสัญชาตญาณ ถ้าจะฝึกบ้าง ก็แค่ถูกคนฝึกเพื่อเอามาใช้งาน แต่คนนี่ฝึกตัวเองได้ จะให้เป็นอะไรอย่างไร ก็ฝึกได้ฝึกเอา แม้แต่คนที่ว่าเป็นพระโพธิสัตว์ ก็คือฝึกตนจนกว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า ฉะนั้นจึงต้องถือหลักว่า มนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐด้วยการฝึก ไม่ใช่เกิดมาประเสริฐทันที แต่ประเสริฐด้วยการฝึก เราอยากเป็นอะไรก็ฝึกเอา จะให้ดีแค่ไหน ถ้าไม่เกินวิสัย ฝึกได้ทั้งนั้น ทีนี้คนเราเจออะไรที่จะทำหรือต้องทำ บางทีก็เป็นงานที่ยาก พอเจองานยาก คนก็มักไม่อยากทำ บางคนถึงกับพยายามหนี หรือหลบเลี่ยง ทำอยากทำงานที่ง่าย ที่จริงนั้น ถ้าเราทำอะไรที่ง่าย เราก็ไม่ได้ฝึก หรือแทบไม่ได้ฝึก จริงไหม ถ้าใครจะเอาแต่เรื่องง่ายๆ อยากอยากทำงานที่ง่าย เขาก็ไม่ได้ฝึกตน ก็อยู่แค่นั้น ไม่ได้ก้าวไปไหน มีคติสำคัญในการฝึกตนว่า ยิ่งยาก ยิ่งได้มาก คือ งานยิ่งยาก เราก็ยิ่งได้ฝึกตนมาก เมื่อเราจะฝึกตัว เราก็ทำงานที่ยากนี่แหละ เพราะฉะนั้น ถ้าจะเป็นนักเรียน นักฝึก นักศึกษา ก็ถือคติที่ว่า ยิ่งยาก ยิ่งได้มาก เอาไว้ อ่านโดย อิ่มเอม พิมพ์ชนก หนังสือ บวชเณร เห็นชีวิตแห่งการศึกษา สามเณรดี มีปัญญา สร้างสรรค์ โดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปออปยุตโต พิมพ์ครั้งที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หน้าสิบ